นี่หม้อไฟจุกๆนะ นี่เลย เต้าหู้ยี้ มันมันนะ แล้วก็เนื้อเปื่อย แล้วก็เอ็นมัน ทุกคนครับ เปิดปีใหม่มานะครับ พามากินนี่เลย เนื้อตุ๋นท่าน้ำสาธุนะครับ อยู่ใกล้บ้านมาก แล้วก็มากินประจำนะครับ เป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่ง เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามีอะไรน่ากิน อะไรน่าโดนกันบ้าง ตามมา หม้อไฟ
ตอนนี้กำลังจดออเดอร์นะคะ
เปล่าครับ ข้าวหลามหม้อไฟ ข้าวสอง น้ำตกพี่ คนเยอะมาก พี่ๆเขาสับตรงนี้เลย วันนี้มีนี่ด้วยนะ เต้าหู้ยี้ ไม่รู้ว่าแบบรู้จักกันไหมนะ
อ๋อ
นี่เต้าหู้ยี้ นี่ มันต้องอย่างนี้
เฮ้ยใส่น้ำตาลด้วย
ใช่ นี่ เต้าหู้ยี้พริกป่นดูดิ นี่เลย มา นี่หม้อไฟจุกๆนะ นี่เลย ขอเปิดด้วยลูกชิ้นก่อนเลย นี่เลยนะ อืม
โอ้อันนี้เขามีชามมาให้ตักแยกด้วยใช่แต่ปกติเราก็กินหม้อรวมไปแล้ว
ช่วยแบ่งช่วยแบ่ง เออ นี่เลยจ้ะ ช้อนช้อนช้อน อืม ชื่นใจอ่ะ นี่
โอ้
อยากให้ดูนี่ ปกติกินอย่างนี้น้ำจิ้มฮะ
หม้อนี้คือแบบของเยอะจริง
นี่น้ำจิ้มนะ แล้วก็นี่เต้าหู้ยี้ เมื่อกี้ปรุงไปแล้ว แต่ว่าชอบกินแบบนี้นะ นี่ทำให้ดู นี่ริ้ว ริ้วขาว แล้วก็ นี่ เอ็น เอ็น อุ้ย
ๆโอ้ย
เอ็น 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 มา เนี่ย แล้วก็เต้าหู้ยี้
โอ้ยตอนนี้ทางนี้ก็เดือดเดือดสุดเลยสุด
ดีๆอ่ะ อืม เนื้อเปื่อยจ้ะ ดูจ้ะ นี่
อืม
นี่จะจิ้มน้ำจิ้มให้ดู
หอมมากอ่ะ
นี่เลย อืม
อ่าน้ำน้ำจิ้มสูตรพิเศษ
น้ำจิ้มสูตรพิเศษอร่อยจริงๆ เต้าหู้ยี้พริกป่น แล้วก็น้ำตาลนิดนึง มันจะหอมแบบเต้าหู้เว้ย
อ๋ออันนี้เราสั่งเป็นแบบน้ำตกใช่ปะ
ได้น้ำตกมีแบบน้ำตกกับน้ำใส ลูกชิ้นอันนี้ดีมาก อันนี้เอ็นเมื่อกี้ที่กินไปอันแรกแล้วเอ็น อันนี้ลูกชิ้นธรรมดา อร่อยมาก น้ำซุปคือดี นี่ ดูนี่ อันนี้ปอดเป็นเครื่องใน
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
จิ้ม ข้าว อร่อยจัด นี่คนเยอะมากนะ ขนาดนี้ตอนช่วงบ่ายแล้วนะ
อืมขอแผนไว้ให้ดูได้ปะ
อืม ได้ไปเนี่ยคนเยอะเลย
นี่ฝั่งนู้นคือแบบแน่น
เขาจะแบบ เดินกันขวักไขว่มาก
ๆตัดภาพมาที่ทางนี้นะคะ
ใส่ยับ เอ็นกับตับ
โอ้
แล้วก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมองไม่เห็นเลยเตาบัง
บับ นี่ไง
<laughs> เลื่อนไปหน่อย
ใส่มาให้แล้ว นี่ ขยับก็ไม่ได้ ไฟลวก อืม อืมใช่อ่ะ อยากให้ดูอย่างอื่นด้วยนี่ แน่นนะจ๊ะ แน่นนะจ๊ะ มีมาให้หมด สั่งได้ทุกอย่าง คำสุดท้ายนะ ของข้าวถ้วยแรก นี่มีริ้ว เนื้อเปื่อยเนี่ย ไส้ นี่ไส้ ไส้จ้า อืม แล้วก็ อยากกินเนื้อสดอ่ะ เนี่ย นี่ ใส่ไปเลย น้ำจิ้ม นี่ เดือดเดือด คำสุดท้ายไปเลย เน้นๆ อุ้ย หมดไหมอ่ะ ข้าวเปล่าเพิ่มพี่ ข้าวเพิ่มข้าวเพิ่ม
เฮ้ย
อืม อืม สดงี้เลย หลังๆไม่ได้ใช้กระบวยแล้วนะ งี้เลยจ้ะ อืม ข้าวถ้วยที่สอง อร่อยอ่ะ เกลี้ยงหม้อแล้ว อันนี้ข้าว ข้าวหมดไปซองแล้ว อันนี้ขอยืมตากล้องมาอีก นี่ เอาให้หมด ดูดิ สะอาดไหมจ๊ะ
เมื่อกี้สั่งอะไรมานะ
ไม่รู้ น้ำจิ้ม ที่สุด ก่อนจากก่อนจากกันไปนะจ๊ะ อืม เต้าหู้ยี้ ซุป เอา ไม่หมด <laughs> แต่อย่างเงี้ยดูด
เฮ้ยหมดเดหมดเดหมดิเด
อันนี้คือแบบมันเนื้อมันมันนะ แล้วก็เนื้อเปื่อย แล้วก็เอ็นมัน นี่เลย อืม